สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้โห โอเค เดี๋ยวเช็คลิฟต์แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้หกโมงตรงครับ ทุกระบบจบแล้วครับ ตอนนี้ครับ ฉากไฟจอเรียบร้อย
ห้างหลายปะ
หึ
ขนาดห้างหลายปะ อันนี้ก็ได้เออทานได้เยอะ
ได้อยู่เอาซ้ำนี่แหละ
ได้แล้วล่ะ
หน้ามันเชิดหน้ามันเชิดไปน้อยนึงมาแต่มันกัน
หน้า
หน้าหน้ามันเชิดเออมัน
อ๋อที่เปลี่ยนข้างหลัง มันมีแค่ขาเดียว
รีรถข้างหน้าลง กระยานมันดิ้นฮะเนี่ย
เนี่ยเอาข้ามอยู่
เออเอาเอาเอามีฮอดหมามาเจ้ะ น้องๆก็พากันอาบน้ำแต่งตัวกันแล้วครับ เอาเขาคือเคียงสูงแล้ว
มันเป็นไอ้ตัวนี้ ไอ้มอเตอร์ของปกติ
ครับ ถามเรียบอยู่ ม่านม่านม่านไอ้นั่นน่ะ เคลียร์อกม่านออกไปเออ เดี๋ยวเดี๋ยวมันกำลังเอาอยู่ เอายกผู้เดียวมาขึ้นเนี่ยมันมันยาวเดียว ไปไป
เอ้ยหวา ครับลงไปก่อนนะ
เอาไหม เสี่ยวยัง อืมเอาเลย
แช่พอแล้ว
แค่อิ่ม
มะขามแช่พอแล้ว
โอ้เตรียมตา เอาจะมัดก็มัด
มันต้องเอาหมอลำมาขึ้นมาก่อนมันจะได้
เออแล้วอยู่ไหน
ก็เนี่ย ปล่อยอยู่รถแล้วมั้งว่า อย่าลงไหนลงเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเอาคนไปลงซอยเองตัว ยังไปหาเบิ้งนุ่มอยู่รถดีเลยดิได้ไป แล้วยังเหลือเสา เอาไหมเอาเสาออกมาไหมได้แล้ว
หัวยังไม่ขึ้นเลยทิศ
ฮะ
หัวยังไม่ขึ้นเลย
ผมแม่เอาออกไว้รถรถมันจะได้ออก อันนี้แผ่นอันนั้นได้อีกแผ่นหนึงมาเอาลงมา
เอาเอาเป็นครบอยู่นะ
มาลำมาแล้วมาลำมาแล้ว
บักเต้บักเต้ย่างไปหาพระเจ้าอยู่
ไปเลยไปเลยพูดละ ลำโพงเลยเด้อหมอลำไปลำโพงเลยเด้อ
รุ่นนี้ครับอึดทน จริงๆ เอาจับสร้อยกันมาที่เนี่ยมันจะได้มัด
มีลวดบ่ต้องเอาลวดมามัด
อ่าเมื่อกี้ได้ใส่ลวดหลายแล้วปะเอาเอาเสียกไปเนี่ยเสียกเปลี่ยน เสียกพอดีกว่าเลย
เดี๋ยวจะหาลวดกัน
ไอ้เต้พี่ว่าเชือกดีกว่าวะ
อะไรจ๊ะ ลวดอะไรนะข้างไงนะ ข้างกระเป๋าข้างกระเป๋า
เอาจริงว่าป้ายมันหนักเลยเอาไม่อยู่หรอก เชือกดีกว่า
เออถ้าเป็นเชือกก็จะดีกว่าลวดนะ
เออ เอามัดใส่นั่งร้านได้ไง
เอาเชือกไปเชือกเขาเหลือตั้งหลาย
อยู่ไหนไม่ไม่เห็นมี
ต้องการลวดก็เอาลวดเด้อเอามัน ไปเห็นอยู่นี่เลย มามัดไว้เลย บ่บ่บ่
เออ
มันนี้จะบอกเสมอบอกเสมอ ไปกันเด้อยกไปกันเด้อ
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับเดี๋ยวยกไฟซอยน้องๆก่อนนะ ครับผม สิได้แล้วหนัก